มาน้อยหน่อย นะจะมียูทูบเบอร์นะเข้ามาถ่ายนะแล้วก็เอาไปโพสต์เผยแพร่ นะก็คือเข้ามาหลังเวลาทำการนะหลังห้าโมงเย็นนะแอบเข้ามา แล้วก็ไปถ่ายอะไรกุฏิเก่าอะไร อะไรพวกเนี้ยนะโกดงโกดังอะไรพวกเนี้ยซึ่งก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงแล้วก็เอาไปโพสต์เนี่ยเรื่องนี้นี่ก็ให้ทนายความจัดการและ อ่าไม่ใช่สิท่านวอบอกว่าลูกศิษย์ที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยเขาไม่พอใจเขาก็เลยเดินหน้าฟ้องร้องตามกฎหมาย อ่ามันคือการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะที่ผ่านมาเนี่ยนะเชียงรายนี่ก็มีเรื่องมีราวนะหลายอย่างน้ำท่วมนะยาวตั้งสามเดือนเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า อีกแล้วก็นี่ก็ล่าสุดนี่ก็แม่น้ำกกปนเปื้อนสารพิษอีกนะนักท่องเที่ยวก็เลยบางตาไป แต่ว่าที่ไร่เชิญตะวันเนี่ยก็มีกิจกรรมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับนะอ่ะแล้วก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ล้าง นะครับแค่เป็นช่วง low season นะครับนะ ส่วนเรื่องผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่บังคับให้เด็กไปเชิญธงชาติท่ามกลางฝนตกหนักฟ้าลงฟ้าแลบฟ้าร้องอะไรพวกเนี้ยนะ นะที่ผู้ปกครองเขาก็เป็นห่วงถ้าฟ้าผ่าลูกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงใครจะรับผิดชอบ ทางผู้อำนวยการก็หอบกระเช้าแล้วก็นะซองใส่สตังค์พันหนึ่งไงนี่นะนะซองละพันนะไปเยี่ยมไปกราบนะขออภัยขอโทษผู้ปกครองนักเรียน นะครับนะเด็กเด็กทั้งสามคนนะนะ นะครับ ก็ปรากฏว่าผู้ปกครองเขาก็ไม่ยอมนะครับวันนี้ก็เลยมีการรวมตัวกันที่โรงเรียนนะครับแล้วก็เอากระเช้าแล้วก็เอาซองใส่เงินนั่นแหละนะมาคืนผู้อำนวยการเขตให้เอาไปคืนผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะครับนะเขาไม่ให้อภัยแล้วก็ นะขอให้ย้ายออกไปนะครับนะก็ปรากฏว่าความคืบหน้าล่าสุดนะครับนี่ก็ทาง ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะเขาก็บอกว่าเขาก็ได้รับ รายงานเรื่องนี้แล้วแล้วก็มีคำสั่งจาก พื้นที่เขตการศึกษา ให้ย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ไปช่วยราชการนะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพร เนื่องจากใช้ดุลพินิจไม่เหมาะสมต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วก็แต่งตั้งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนใกล้เคียงรักษาการไปก่อน อ่ะเด้งเข้ากรุไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องนี้นี่เรื่องสำคัญสรุปแล้วนะครับอย่างที่เคยเกริ่นๆเอาไว้เรื่องของเงินหมื่นดิจิตอลเฟสสามแล้วก็เฟสที่เหลือนี่นะนะทำท่าว่าจะแห้ว ส่อแววว่าจะวืดนะ และแล้วนี่ก็ชัดเจนขึ้นมาท่านผู้ฟังครับ ชะลอเลื่อนไปก่อน อย่างไม่มีกำหนดด้วยนะ อืม รอให้สถานการณ์มันเหมาะสมก่อนเดี๋ยวค่อยมาพิจารณากันใหม่ ตอนนี้ขอเอาเงินเงินที่จะใช้โครงการเนี่ยเอาไปใช้โครงการอื่นก่อน หกโครงการอืม วัยรุ่นเซ็งอีกแล้ว นายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งก็มีนายกแพทองธารเป็นประธานก็ปรากฏว่ามีการประชุมกัน แล้วก็มีมติให้ชะลอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ผ่านดิจิตอลหรือว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะเฟสสามนี่แหละเฟสสี่ด้วย ชะลอไปก่อนนะครับโดยยังไม่มีกำหนดด้วยนะครับนะแล้วก็วงเงินที่จะใช้ในโครงการเนี่ยแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านบาทเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาไปใช้ในโครงการ ที่สภาพัฒน์และก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเขานำเสนอมา เขาบอกว่าขอชะลอดิจิตอลวอลเล็ตไปก่อนนะจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาเหมาะสมอีกครั้ง นะก็ช่วงนี้ควรจะใช้เงินให้มันเหมาะสมไอ้ตอนนั้นนะที่คิดโครงการนี้ก็คิดว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้ออยู่ใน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 กรอบเป้าหมายแต่ว่า ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยน นะรัฐบาลก็จึงใส่วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจในแบบตอนนั้น แต่ตอนนี้ต้องปรับแผนการใช้เงินนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่มีเงินนะไม่ใช่ นะมีอยู่แล้วนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยซึ่งก็จะต้อง เอาไปดำเนินโครงการหกโครงการนะก็อย่างเช่นโครงการบริหารจัดการน้ำนะครับ โครงการด้านคมนาคมนะครับทบทวนรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่พวกถนนอะไรพวกนี้นะ เรื่องของการคมนาคมอะไรพวกนี้นะซึ่งก็จะเอื้อประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยแก้ปัญหาการจราจรติดขัดอะไรพวกนี้ด้วยนะ โครงการช่วยเหลือเรื่องของการศึกษาเยาวชนนะช่วยเหลือ เอส เอ็ม แอล นะที่ได้รับผลกระทบจากการส่งออกแล้วก็ทบทวนสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้าน นะหรือ เอส เอ็ม แอล ด้วย นะเขาก็จะเอาสตังค์นี้ตรงนี้เนี่ยไปใช้ในโครงการนี้ก่อนอืม นะครับ เอาจริงๆนะไม่เห็นด้วยหรอกนะครับนะคือถ้ามันแน่นอนแล้วมันมันกระทบตังค์มันมีจำนวนแค่นี้ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ต้อง คือไม่ต้องตูมก็ได้ นะครับหนึ่งหมื่นเนี่ยเอาจริงๆนะ นะครับทยอยจ่ายทยอยให้เดือนละพันสองพันก็ได้ หรือไม่ก็เอาโครงการคนละครึ่งอะไรพวกนี้มาใช้ก็ได้นะครับนะ ถ้าศึกษาดูแล้วมันในโครงการที่ผ่านมาเนี่ยอะไรมันดีเนี่ยนะก็เอามาแทนก็ได้นะครับ อย่าไปตัดอย่าไปชะลออะไรอย่างนี้เลยเพราะมันก็ อย่างคนละครึ่งมันก็ตุ้นเศรษฐกิจได้นะ แล้วมันก็กระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนได้ด้วยนะครับ นะนะขออย่างเดียวอย่าไปคิดอย่าไปอีโก้อย่าอย่าไปแหมมันไม่ใช่โครงการของเราให้เราเสียฟอร์ม คืออะไรที่มันประชาชนได้ประโยชน์เนี่ยก็เอามาทำเถอะ อ่าหรือไม่ถ้ากลัวเสียฟอร์มก็เออนะเดือนละพันสองพันอะไรก็ว่ากันไปมันก็จะได้ไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะแยะใช่ไหมล่ะ ส่วนจะทำโครงการอะไรอย่างอื่นเอาก็ว่ากันไปนะครับแต่โครงการนี้ไม่ควรที่จะเลื่อนไม่ควรที่จะรอเพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบหน่อยก็คงจะไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกจริงไหมล่ะ ชาวบ้านชาวช่องก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีสตุ้งสตางค์อยู่ถามว่าเนี่ยไอ้หกโครงการอะไรเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรโดยตรงกับชาวบ้านไม่ได้ดูแล้วไม่ได้เลยนะ ถ้าจะได้ก็ได้ทางอ้อมนู่นนะ นะทำถนนทำถนนนี่ก็ผู้รับเหมาก็ได้ไปจริงไหม นะไอ้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำถามว่าเงินแค่นี้แล้วแบ่งมาเนี่ยหกโครงการเนี่ยมันพอเหรอที่จะทำเนี่ยมันทำสำเร็จเหรอ ถ้ามันไม่พอก็อย่าเพิ่งไปทำได้ไหมล่ะ นะรถไฟความเร็วสูงเนี่ยรถไฟทางคู่เนี่ยอ่ะ มันพอทำเหรอ ตอนนี้มูลค่าของมันที่จะต้องลงทุนตั้งเท่าไหร่ ยุคของนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยใช้ทุนแค่นั้นมาถึงตอนนี้ต้องใช้ทุนเท่าไหร่ กองทุนหมู่บ้าน เอส เอ็ม แอล นี่ศักยภาพของเขาก็แน่นปึกอยู่แล้วนะครับอืมจะต้องมาทำอะไรอีกอ่ะ มันหล่อเลี้ยงตัวเองได้อยู่แล้ว นะครับจะต้องมาทำอะไร ไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกนะที่จะไปชะลอหรือไปยืดไปนะครับปรับเปลี่ยนเป็นโครงการอะไรอย่างอื่นทยอยทยอยนะครับเติมเงินในกระเป๋าให้กับชาวบ้านชาวช่องเขา ทุกเดือนทุกเดือนอะไรพวกนี้ก็ยังดีนะเดือนละพันสองพันเนี่ย อืม นะวัยรุ่นเซ็งอย่าว่าแต่วัยรุ่นเลยนะครับวัยแย้มฝาก็เซ็งเหมือนกันแหละ จะต้องให้รอกันไปถึงไหนก็ไม่รู้เนาะ เขาบอกว่าเนี่ยนักข่าวก็ถามนะไม่กลัวไงไม่กลัวผลกระทบคะแนนเสียงไงเขาบอกว่าไม่กระทบหรอกกระทบเอาเหอะกระทบแน่ นะไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไปแล้ว <laughs> จะได้รู้นะครับ อ่ะนี่ก็รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะโควต้าพรรคภูมิใจไทยนะครับนะก็โดนเรียกให้ไปชี้แจงเรื่องของคดีฮั้ว สว นะครับนะสวนะสีน้ำเงินสีแดงสีอะไรนะนะครับ นะหัวกัน นะนี่ก็ นะกกต.นะครับเขาก็จะเตรียมที่จะออกหมายเรียกในนภินทรศรีสรรพาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับแกนนำพรรคภูมิใจไทย เขาก็ให้สัมภาษณ์กรณีข่าวที่ว่ากกต.เนี่ยเตรียมจะออกหมายเรียกนะให้ไปชี้แจงคดีฮั้วเลือกสวเนี่ยเขาก็บอกว่ายังไม่เห็นหนังสือนะรู้แต่เพียงข่าวนั่นแหละก็พร้อมแหละที่จะชี้แจงไม่มีปัญหาอะไรหรอก พร้อมปฏิบัติตามข้อกฎหมายของทุกหน่วยงานแหละ แล้วก็ยืนยันว่าถ้ามีหมายเรียกมาก็พร้อมไปชี้แจงแล้วก็ปฏิบัติตามหมายทุกอย่างเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่เกี่ยว ส่วนที่ว่ามันเป็นเกมการเมืองระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินหรือเปล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ไม่ขอวิจารณ์ดีกว่า แต่ยืนยันว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามอำนาจของทุกองค์กร เรื่องของหัวสวอะไรพวกนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรอยร้าวนะครับ ระหว่างคู่รักตบจูบตบจูบนะครับ ผัวใส่เสื้อสีแดงเมียใส่เสื้อสีน้ำเงินก็อยู่ด้วยกันครับตบจูบตบจูบกันไป <laughs> แล้วก็ต้องกอดคอกันไปก่อนในช่วงนี้นะครับ ส่วนช่วงหน้าอะไรจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันไปอีกอย่าง เอาอีกแก้วเดินดูฟังครับนะนี่ก็